นัดโคกระบือทางอันบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้อง ควายบ่หลายปานใดเด้ มื้อนี้ควายเข้าบ่หลาย แต่ว่า โอ้ นี่แก้วฟ้าเนาะ ตัวแม่ แม่นางพี่น้อง อันนี้แม่มันบ่นี่ แม่มันบ่นี่ โอ้ พ่อมันเนาะ โอ้ย มันบ่แม่นตัวแม่มันเด้พี่น้อง ตัวเถิก พ่อมันว่าซั่น จักบาทล่ะบักแก้วฟ้า ลูกแก้วฟ้านี่
500 ส่งฟรี
27,000
บ่แล้ว 17,000
โอ้ 17,000 พี่น้อง อยู่หูฝาด 17,500 เพิ่นว่าส่งฟรี ภาคใต้ไปอยู่บ่ล่ะ โอ้ <laughs> อันแม่ฮ้างนางหม้ายสั่งให้ไปส่งเพิ่นว่า 17,500 บ่ติ นี่พี่น้อง ตัวแม่เด้ ควายดอน บักเถิกกันเด้บาด บักเถิกนั่น จักบาทบักเถิกนั่น 24 เนาะ 24,500 เพิ่นว่า อันแม่ฮ้างนางหม้ายรุ่นเขี้ยวหมากนี่ส่งบ่ล่ะ ส่งคือเก่าเนาะ แฮงส่งดีเพิ่นว่า เบอร์เฮาเบอร์ใดล่ะ
095
095 147
147 3628
3628 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามา เพิ่นว่ามีเอกสารครบเด้อพี่น้อง มีใบมีหลอดเนาะ
12,500
อันนี้ควายแม่เนาะ แม่นาง จักบาทละแม่ ลูกไปหาเลาะขายว่าติ เท่าใดราคาเพิ่นน่ะ
13 ครับ
13,000 เป็นแม่สาวพี่น้อง ควายแม่ 13,000 ราคาต่อได้อยู่พี่น้อง ควายพันธุ์บ้านๆ นี่ล่ะ อันแม่ลูกนี่ก็แม่นบ่นี่
แม่ลูกก็แม่น
มันกำลังต่อกันอยู่
โอ้ เพิ่นต่อกันอยู่ ยังคาเงินกันอยู่ อันนี้ 13 เนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
086
086
บอกเขาโทรแต่เช้า
แล้วก็สองก็
240
240
มา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่าโทรมา
4753 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า
ข่อยขายก่อนแล้วเนาะ ข่อยขาย
โทรแต่เช้าแน่ เพิ่นว่า น้องห้อยว่ามันขายก่อนว่าซั่น โทรมาแต่เด็ก
เช้าโลด
เนาะ อันโทรสายเพิ่นขายแล้วเนาะ
2 ทุ่มจะโทรมาเนาะ ควาย 44,000 น่ะ สองโคมน่ะ มื้อ
บ่ นั่นแล้ว
ควายข่อยขายแล้วเนาะ
โอ้ โซ่
วันอังคารบ่แม่นวันเสาร์
วันอังคารเนาะ โทรช้าเพิ่นเนาะ
เออ
โอ้ เขาเจ้าเพิ่งเห็นคลิปเด้ เพิ่งได้เบิ่ง นี่พี่น้อง ทั้งสามนี่บ่ เป็นโคมสามบ่ โอ้ โคมสามพี่น้อง หลายปานใดราคาเพิ่น สามตัวนี่นั่น นี่พี่น้องเพิ่นว่าสามตัวนี่ฮ้องไว้ 22 โอ้ ลูกเถิกเบิดเนาะ 22,000 เนาะ ราคาฮ้องเนาะ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงพี่น้อง สามตัวเพิ่นเด้ 22,000 เพิ่นว่า เบอร์ติดต่อเฮามีบ่เนาะ ศูนย์หยัง
092
092
5969
5969
เลขหนึ่งสามตัว
111เนาะพี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายแม่ลูก แต่ว่าให้เป็นลูกเถิกได้พี่น้อง ควายบ้านๆเฮานี่ล่ะ สายบ้านๆเฮา ความสูงก็สิประมาณ110 120นี่ล่ะพี่น้อง ราคานี่ยังต่อได้อีกพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามา โอ้ยเบิ่งในหางมันพี่น้องหางดกหางยาวดีดิ เป็นพ่อพันธุ์ เพิ่นว่าลูกบักเก่าเด้พี่น้องหลังเพียงหลังตรงริบเลยพี่น้อง ตรงนี้หลังมันเบิ่งในหาง พ่อพันธุ์ ควายอนาคตเฮ็ดพันธุ์ได้พี่น้อง เพิ่นว่าลูกบักเก่าว่าซั่นแม่นบ่ มีใบพร้อมเพิ่นว่า ของผู้ใหญ่เจี๊ยบพี่น้องแต่ว่าจะ ฮะ เป็นควายเถิก พ่อพันธุ์ เพิ่นว่า39,000เขาเจ้าห้องไว้ ยังบ่เห็นเจ้าของเพิ่นอยู่ ความสูงนี่104ขึ้นนี่เนาะ
104ขึ้น
เป็นควายกลมบ่กลม
มันเป็นคอควาย คือปลาคอนี่นะ
ควายกลมๆเลย ท้องบ่ลงพี่น้องบ่อ่าง แต่ว่าเฮ็ดพ่อพันธุ์คือสิพอเฮ็ดได้อยู่ ของผู้ใหญ่เจี๊ยบ เปิดไปหลายเลยผู้ใหญ่เจี๊ยบมีราคานี่เปิดไปหลายไม่ได้เลยนี่ โอ้39,000ลูกบักหยังก็เหรอ ลูกบักหยังก็ เพิ่นว่าลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอด
9 เดือนพอดี
20 เดือนพี่น้องอายุเพิ่น
20 เดือน
20 เดือน39,000ราคาเปิดเนาะ
ครับผม
ราคานี่ยังต่อได้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
085
085
729
729
9259
9259ของผู้ใหญ่เจี๊ยบกำนันเจี๊ยบเนาะ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
นั้นเจี๊ยบ
เป็นพ่อพันธุ์ใดพี่น้อง เพิ่นว่ามีเอกสาร เล็บงามเล็บงามหางกกหาง เบิ่งเนี่ยหางยาวหางงามพี่น้องหางลามดี แต่ว่าควายเขาจะได้20 เดือน เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้อยู่ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง ของผู้ใหญ่เจี๊ยบบ้านอุ้มเหมาพุ่นล่ะพี่น้อง ควายเถิกควายตู่กระเทิน ตู่มักส้นคนจนมักบูเขาว่า ตำรามันได้พี่น้อง เห็นบ่ ควายตู่
ประกันท้องให้เลย
เวียดนามเพิ่นรับซื้อมาไว้ ซื้อแล้วมารวมไว้นี่พี่น้อง ทั้งแม่ลูก ทั้งควายผู้ โอ้ ลูกน้อยๆ จังซี่ก็เอามาดิ นี่ทางฮ้อยเวียดนามมาซื้อ แต่ว่าหั้นบ่หลายมื้อนี้ควาย ควายมันก็เริ่มเบิดแล้วพี่น้อง เริ่มเบิดลงแล้วล่ะ เหลือบ่หลายควายก็ได้ แต่ว่าแต่เก่าเคยซื้อบักใหญ่ๆ บัดนี้ก็เริ่มตัวน้อยลง แม่จ่อยๆ ก็เริ่มซื้อแล้วเด้ เพราะว่าควายมันก็เริ่มเบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่าราคาก็ยังถืกคือเก่า นี่ ฮ้อยเวียดนาม แต่ว่าบ่หลายโต บ่ฮอด 20 พ่วงหนึ่งมัน 50 โตพุ้น เขาเจ้าก็ไปเลาะซื้อมาเรื่อยๆ แต่เขาเจ้าก็บ่หนีง่ายดอกพี่น้อง เขาเจ้าก็รับซื้อตลอด ซื้อแล้วเขาเจ้าก็มาไว้บ้านนาเหมือง ตลาดบ้านนาเหมือง ผู้ใดอยากขายควาย มีควายผู้ใหญ่ ควายเถิก ควายแม่หมันแม่ม่านก็เอาเขามาขายให้นายฮ้อยเวียดนามได้พี่น้อง เพิ่นซื้อมาไว้ มันบ่พอเที่ยว เขาเจ้าก็เลี้ยงไว้นี่แล้ว เขาจ้างคนเลี้ยง มันมีน้ำพร้อม รับซื้อตลอดพุ้นละ ปี 2 ปีเขาเจ้าจั่งสิหนี เพราะว่าช่วงนี้ราคางัว ราคาควายเมืองไทยมันถูก เขาเจ้าก็มาเฝ้าเอาพี่น้อง เฝ้าเอาก็ส่ง กะว่าซื้อพอแล้วก็ส่ง ซื้อพอแล้วก็ส่ง ส่งเรื่อยๆ ฮ้อยเวียดนามพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ได้หลาย เขาเจ้าก็บ่ได้หลายปานใดมื้อนี้ เขารับซื้อทั้งงัวทั้งควายนั่นล่ะ บ่หลายเนาะ ควายบ่หลายเนาะ
ควายส่งมื้อวานแล้ว
โอ้ ส่งมื้อวานนี่นี่
ครับ
โอ้ มื้อวานส่งไปเที่ยวหนึ่งแล้ว
ส่งมาคันหนึ่งแล้ว
ส่งไปคันหนึ่งแล้ว รออีกเที่ยวใหม่เนาะ
ครับ
บ่หลายเนาะ ควายบ่หลายเนาะ
ควายส่งมื้อวานแล้ว
โอ้ ส่งมื้อวานนี่นี่
ครับ
โอ้ มื้อวานส่งไปเที่ยวหนึ่งแล้ว
ส่งมาคันหนึ่งแล้ว
ส่งไปคันหนึ่งแล้ว รออีกเที่ยวใหม่เนาะ
ครับ